แม่ย่าแม่ย่ามาเบิ่งลูกไผ่หว่านแห
เอาจัดไปเลย ฮึบ
ว้าวว้าวว้าวพี่น้อง มาพี่น้องกบที่เอามากับต้มใส่หน่อไม้ส้มแล้วเรียบร้อยเนาะสิเอามา มาพี่น้องกบที่เอามากับต้มใส่หน่อไม้ส้มแล้วเรียบร้อยเนาะสิเอามาแจ่วเลยบัดนี้พี่น้อง นี่เนาะโตเกียวตำพริกป่นหอมๆเลยเนาะสิเอากบลงไปเลยบัดนี้ ลงไปป่นเลยแจ่วกบเพิ่นว่าโอ้บ่าวอ้ายมักเด้อเมนูนี่พี่น้องบ่าวอ้ายแม่หวาน้องน้อยมักขนาด มื้อนี้สิพาไปหว่านแหหาปลาหากบ หาแนวกินแลงพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องโตเกียวสิมาหว่านแหให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะเพราะว่าน้องโตเกียวฝึกมาจากคลิปที่แล้วเนาะ FC เพิ่นบอกว่าให้หว่านแหให้ได้3ส่วนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาหว่านแหให้เบิ่งน้องโตเกียวลองหว่านแล้วมันแตกเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าต้องลองหว่านใส่บกก่อนน้องโตเกียวหว่านแล้วมันแตกเนาะพี่น้องมาบัดนี้สิมาลุ้นๆๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วปลามาแล้วพี่น้องปลากำลังบอนเลย มามามาหาแนวกินแลงมื้อนี้พี่น้อง บอกแม่ย่ามาเบิ่งเด้อลูกไผ่หว่านแหมื้อนี้ปลากำลังมาเลย อยู่หนองลุ่มหั้นนะหนองที่เฮาสิเบ็ดหากบหลายหลายพี่น้องเลยแหก็จะขาดๆเนาะนี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง
เพราะว่าใช้งานมาโดนแล้วก็เลยขาดเนาะ
แม่ ใช้งานเยอะเลย
คือเฮาได้หว่านรำลงก่อนเด้อพี่น้องปลาเพิ่นมักกินรำ
ปลาชอบลำ
ปลาชอบรำอ้าว
มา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 บาดนี้
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ย่าแม่ย่ามาเบิ่งลูกไผ่หว่านแห โอ้ยนี่น้องกำลังบอนเลยพี่น้องพุ่นพุ่นน้องลำมันไหลไปทางนั้นละปลาก็อยู่ว่าพี่น้อง
พี่ มาพี่พี่มาพี่เออนั่นแหละนั่นแหละ
มามามาใส่เสือเขา
ลงน้ำบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยอากาศหนาว
หนาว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 แฮง
ใส่เชือก
เอาเลยบ่น้องเอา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 มามามาพี่น้อง
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
มันไกลโพดมัน
ลังเล ดึกแห้งๆหนึ่งสองไปโว้ว
โหถือว่าแตกเนาะ
ใช่ใช่
หวานแหแตกพี่น้อง
อังเปาจะโดดแล้ว
อย่าโดดนะลูกนะอย่าเพิ่งคิดสั้นนะลูกคิดยาวๆ <laughs> พี่น้องอังเปา
คิดยาวๆ
เบิ่งแหแม่ ป้าถือว่าน้องให้จะคะแนน
8 เต็ม 10
พี่น้องให้จะคะแนน ถือว่าหว่านแหผ่านเนาะ
ผ่านผ่าน
โอ้อังเปาอย่าเพิ่งลงลูกพี่น้อง
หึหึหึตัวเกี้ยวตัวเกี้ยวตัวเกี้ยวมันคื
อังเปาสิลอยน้ำ เอาเอาเอา
อติง
เอาลงลง
ดึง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 
เดี๋ยวถอดเกิบก่อน
มันคือติงยุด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 เลย
ปลาเข้าเลยได้นี่
แม่นเออเออแบบนั้นแหละ ดึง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 มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าจะได้จักโต
เอาลงคือดึงบ่ขึ้น
บ่เป็นคาบ่ตะเกียว
พี่น้อง ดึงไม่ขึ้นน่ะ
มันเกาะบ่ตะเกียว
เดี๋ยวเอาออกจากไม้นี้ก่อน มันมีไม้อยู่นี่ ไม้ก็อยู่แค่พี่ได้ล่ะ ไม้อันนี้น่ะเป็นไม้อันโซลาร์เซลล์มันหักเลยนี่
ไม้โซลาร์เซลล์หักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลมแห้งเกิน
อุ้ยเกาะอันนี้อีกโน่ เดี๋ยวปลดอันนี้ก่อน อุ้ยพี่น้องว่าสิมานคักๆติดสลาม ยันเหขาดเด้บาดนี้
มาพี่น้องวันนี้มาแก้ตัวรอบที่สองวันนี้ เมื่อกี้นี่พาร์ทถึกสลาม เอาจัดไปเลย ฮึบ โดนไหมช็อตนี้ ใส่เสื้อเอาเด้อพี่น้องน้ำเย็นกระดอ
น้ำหลายขนาด
แม่น น้ำหยายุบพี่น้องเอ้ยหลายแฮง เอาดึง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 ขึ้นมาเลย เบิดยามฝนแล้วกันหนองเฮาก็เริ่มแห้งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาแล้วเฮาสิพาเราไปข่วงกบอยู่หนองลุ่มเด้อพี่น้องเอ้ย หนองนี้ข่วงป่าก่อน เป็นยังไงคือไหม ฮึบ
อุ้ย ปลาตาบอด
โอ้ย ปลาตา
<laughs>
ตัวเล็ก
พวกนี้
ตัวจิ๋ว
ปลาจิ๋ว โอ้ยคืนสู่ธรรมชาติเถอะแบบนี้อ่ะ หมายถึงปลานะ อ้าวคือปลาน้อย เอาคืนไป พี่น้องเบิ่งเขาสิว่านเอากบที่มันโดดลงเพราะว่าหนองนี่ค่ะกบหลายแฮงเนาะ ดึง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  เพลงประกอบ มาจอบกบพี่น้องเบิ่งกบโดด เอากระสิหว่านแหลงไปเลย อุ้ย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  วู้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  ว้าเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะเอ้ามันสิโดดอีกแล้วน้อง ว่างนี่ กบสิโดดอีกแล้ว อยู่ในนี่ ได้ยินเสียง แหขาดพี่น้องเอ้ย มันแหบ่ขาดมีโอกาสหลายแล้วนี่
ได้บ่ได้แนวไหนก็ ถึงกบไป ไปจับกบไปกบ
คันบ่งมสิได้บ่กบเนาะ เอ้าคือติ่งดึกๆอยู่ หึ มันอันนั้นได้กบค่ะมันว่ามันโดดคันเฮาบ่งมค่ะ มันจะอยู่ในตุ่ม อยู่พื้น นุ่งว่านี้นุ่งถ้าเบิ่งเด้อเอาแป้ง
ตัวน้อยบ่นี่
บ่ หนึ่ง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  มันลมเนาะ มันก็เลยแบบป่ามันบ่ค่อยกินอาหารบ่ค่อยขึ้นหน้าน้ำเด้ ป่ามันหนาว อยู่แคมเนาะ กบ เบิ่งปลาพี่น้องนี่มันบอน ปลาบอน อุ้ย ปลาผู้ พี่น้อง กบหรือปลานุ่ง กบหรือปลากิน น่าจะปลานะ ปลามันตื่นเสียงแห หมานอยู่บ่
ปลาตอง
ปลาตองเยอะมาก
ประมาณสัก10 เบ็ดซะเนาะ
มันลมอ๋อนี่กบกบลงเลยนี่กินนี่ หญ้ามันหลายเด้มันกบก็เลยแบบมีที่ซ่อนนะมันเอายากเนาะ นอกจากว่าเขาสิใส่เบ็ดเนาะน้อง พอแล้วพี่น้องถึงว่าเฮาสิว่านแหได้ป่าเนาะ ป่ามันก็บ่อยู่แหเฮาอยู่ดีเพราะว่าหยังพี่น้องเบิ่ง แหเฮามันขาด พี่น้องเบิ่งเกินเยียวยา ขาดแบบขาดใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ให้เบิ่ง ขาดใหญ่มากเบิ่งนี่พี่น้อง
หืม
ปลาโลมาก็ยังเข้าได้โห ว้าตัวเพราะว่าหยังแหก็หลายคนไซเนาะอีกอย่างก็มันมีสลามหลาย พี่น้องเอ้ยพอบาดลงไปเจอสลามมันก็ขาดเนาะ โอ้ยพี่น้องแนวกินแรงเฮามื้อนี้จะสิได้อย่างแล้วกินแรงอ้าวนุ่ง ไปจับกบสาวสุก เอาไปอันเฮ็ดเมนูแจ่วกบเนาะพี่น้องไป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 
สาวสุกบ่อยู่พอดี
กินแรง
สาวสุกบ่อยู่พอดีพี่น้อง
แม่นแม่นพี่น้องไปไปไปจับกบลงกันพี่น้องไป เราจะมาจับกบกันพี่น้อง หากบธรรมชาติบ่ได้ <laughs> เฮาก็สิมาจับกบ สาวซุกพี่น้องนี่อยู่ในบ่อนี่เลย
อาหารเย็น
ปาดน้องจะเซฟอยู่นี่น้องยามนี้หากบเริ่มเข้าเบ้าแล้วพี่น้องปาด
แม่เพิ่นจมอยู่ว่าโอ้ยอยากกินแจ่วกบเด้ว่าซั่น
น้อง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  ว้าว คือไวแท้
จับฉันไม่ได้หรอกมันว่ะ ปืดเอาอยู่โตเกียวปืดอยู่
ว้าวน้อง
บังบัง
น้อง
บัง
มันอันนั้นมาทางพี่ เอาใส่บอสิเอายกอันนี้ออกน้องมึงนี่ อ๋อ มันเริ่มสิเข้าเบ้าแล้วเด้ค่ะ มันหาเบ้าอยู่แล้ว ยังตัวนี้มันยังอันนั้นอยู่ ว้าวว้าวว้าวพี่น้อง ไปใส่เบิดวะ
อยู่ในกล่องของจิงไข่สิ
อ๋อไวไวจับก็จะบ่อยากได้ ป้าน้องนี่
ปืดกอเบิ่ง
ยับน้องยับมาพี่ มันจะเห็น ที่เดี๋ยวจะเห็น เอาใส่นี่ก่อน อ๋ออยู่ในกล่องที่ไข่พี่น้อง มึง นี่มันหานเบ้าเข่าละ
แม่น
เต็มเลย
นี่ค่ะโตเกียวในตีนนะ ที่เขาเบาแหละ
นี่นี่เนาะเบ้ามันนี่เนาะ
อืม อืม
อยู่ในเงาของที่ไข่ทั้งหลาย ไวไว น้องอยู่ในอันนี้ทั้งหลายน้อง
พี่
น้องเบิ่งเด้อนะนี่นี่นี่สิเปิดนี่
มาพี่ เอาเลย
พี่น้อง <laughs> เต็มเลย ว้าย ว้าย เพื่อสิจับได้ เบิ่งนี่พี่น้องนี่
อืม ตะ เอาขาบเลย เอา
น้องเบิ่งท่านผู้ชมเอ้าท่านผู้ชม
สิกกัดได้
ว้าว พี่น้องเบิ่งมันเข้าอันนี้ลืบนี่มันเข้าเบ้า
ใส่
สัญชาตญาณของกบอะนะยามนี้มันเข้าเบ้าเด้นี่น้องนี่ นี่นี่ลืบนี่
โอ้
เขาเบ้าเขาลืบแล้ว นี่ นู่
อยู่ในหันเลย
เป็นกบธรรมชาติเลยได้นี่พี่น้อง
แม่น
พอไหม
พอ
ยักโตแล้วเอาห่างกัน3โต4โตพอดีเนาะ ว้าวน้องสมพ่อ จับกบคือว่า4โตแล้วเงียงค่ะ เหลือ3โตคือเก้าเอาว่ะ ได้3โตอ่ะมันลูด
เหนียงขาด
แหงขาด ว้ายว้าย เซ็ตวันนี้จับเบิดมือกับบ่ได้หนงอันนี้ค่ะ
เปา ศูนย์
มาพี่น้องกบที่เอาออกมากับต้มใส่หน่อไม้ส้มแล้วเรียบร้อยเนาะสิเอามา แจ่วเลยบัดนี้พี่น้องนี่เนาะโตเกียวตำพริกป่นหอมๆเลยเนาะสิเอากบลงไปเลยบัดนี้ ลงไปป่นเลย แจ่วเนาะเพิ่นว่าแจ่วถ้าป่นแหละสิเป็นป่นแห้งบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยถ้าว่าแจ่วแหละสิเป็นมีน้ำนี่ ตำเลยบัดนี้ แจ่วกบเพิ่นว่าโอ้เบาอายมักเด้อเมนูนี่พี่น้อง เบาอายไม่หวานน้องน้อยมักขนาด แจ่วกบ
ใส่น้ำเยอะๆนะ จะได้
สดแซ่บเนาะ
จำ
เรียบร้อยแล้วเอาน้ำลงไปพี่น้องน้ำต้มกบใส่หน่อไม้ส้มนี่เอาลงไป
สุดยอด
คนๆๆว่าน้ำพอดีบ่แล้วก็เอาผักหอมลงได้บัดนี้ ผักหอมขาดบ่ได้เลยคือใบขิงเด้อพี่น้องนี่ ใบขิงหอมๆลงไปแล้วก็หอมบัว
ว้า
หอมจีไปเรื่อย
สุดยอดเลยโตเกียว
หอมเนาะ เข้ากันขนาดเลยพี่น้องเบิ่งเรียบร้อยแล้วเด้อนี่
น้องน้อยก็สิเอาเมื่อสู่เอ้ยหมีสู่แม่กินเด้อพี่น้องบาดนี้
ไป
ไปเลยแล้วเด้อแจ่วกบเฮาเอามาสู่แม่สู่เอื้อยกินได้บาดนี้ป๊าดโต คักขนาดพี่น้องเอ้ยสดน้ำแบบจุกๆนี่
มันก็มันแท้ๆเดือน10กบเดือน12 มัน
จนสิเข้าเบ้าได้พี่น้องเอ้ยกบสะสุกนะ เนื้อเป็นเนื้อพี่น้องนี่ คักขนาด ยอดเลยนี่ ร้อย
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง
กบกับกบจาก สวนสะสุกเลยกะผักกับผักจากสวนสะสุกได้พี่น้องมื้อนี้
โอ้โห ของธรรมชาติ
มาเด้อพี่น้อง FC ไทย FC ลาวต่างประเทศมากินแจ่วกบนำแม่หวา
แม่นเป็นเมนูที่น้องน้อยคิดอยากมาดนแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคิดอยากแฮงพี่น้องมื้อนี้ได้กินแล้ว
เอาเลยแม่นี่ผัก บนเจ้ามักนี่แซ่บๆเด้
อืม
เพิ่นว่าผักกาดฉุนเนาะแต่ว่าบ่ฉุนปานใดพี่น้อง
อืม มันค่ะ
เอ้ยมีอยากกินปิ้งกับตำบักถั่วบัดนี้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจัดให้
อืม อืม
ป๊าดโธ่สุดยอดเลย
อืม
ขมบีเพิ่นหน่อยหนึ่งเด้อแม่เอาออกบ่เบิด
อืม
อืม มื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะเออมีเนาะ
อืมใช่ไง
อืม พอดีอยู่
ไข่แห้งหมดเลย
สองมื้อก่อนหนาวแห้ง
แม่น
สั่นกับกับ มื้อนี้เพิ่นอยากวางให้ค่ะเนี่ย
อื้อหือ แม่ว่าเพิ่นก็ไปเก็บเอามักส้มหม้อมากินแต่ละมื้อ
อืม
แจ่วกบแจ่วปลาแซ่บเด้อ
สุดยอดพี่น้อง
อืม แซ่บแฮงเด้อ
พี่น้องเคยกินอยู่บ่หมกสมอม แจ่วกบแจ่วปลาแซ่บ
กินยา
อืม
จกมาทิพย์ดู
เพิ่นคอมเมนต์ว่าอัน อยู่กรุงเทพ อ่าพริกหน่วย อะไร
อืม
ลืมแล้ว โอ้หนึ่งข้าวใส่เม็ดบักถั่วนำ
สุดยอด แม่สดเลยเด้อ
จะเหลือข้าวหลามนะ
โอ้พี่น้องใส่เม็ดถั่วด้วย
อืมอืม
โปรตีนเสริมโปรตีนมาให้
ช่วงนี้ต้องการโปรตีนพี่น้องเลย แซ่บแซ่บแซ่บโตเกียวให้กินแซ่บพี่น้องเลย
อืม
รับประกันเลย
แซ่บอาหารลาวๆเฮานี่นะพี่น้อง
อืม
อืม
อืม สุดยอดเลย
โตเกียวรู้จักรสแม่กิน
อืม
อืมครับอืม
เออมีโทรเช็คเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้โทร
อืม
เฮ็ดหยังเด้มื้อนี้มาหิวข้าวพี่น้องเอ้ยดีใจขนาดเลยได้กินป่นกบ
ทำอิดว่าสิอั่นลงหาปลาปิ้งมาสู่กินว่ะผัดบ่ได้ปลาเพราะว่าแหเพิ่นขาดหลาย
อืม โอ้
อืม
ไหนค่ะฝนตกหลายเนาะปลาบ่เข้า อืม มันงอกพี่น้อง มื้อนี้เสาะเศษหิน
เมื่อยเนาะ
จนว่าเมื่อวานคืนนี้หัน นอนปวดเวิร์ดกระโต มื้อนี้อีกมื้อนี้
เป็นได้บอกสมอเลยอย่าเด้อ ปาดไว้ปาดไว้
ภาษาไทยก็เอิ้นมักสมอบ่
สมอ
สมอ
สมอไทยเป็นยา
เพิ่นเนื้อหลายพี่น้องเอ้ยเลยแซ่บ
อืม ควรแฮง
อืม
กบกระซุกค่ะ อยู่แบบ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ สะอาดนำพี่น้อง
อืม
ขาเพิ่นเด้บักใหญ่
แม่น
ปีงเด้ว่ะ
4 ตัวโล5 ตัวโล
อืมอืม ย่านแต่เพิ่นหนีสามีค่ะ
อืม ถึงบ่แม่ยับเข้ามา
เริ่ม
ข้าวไหม้อาหารกับมันเนาะหลายเฮานี่เนาะ
ข้าวใหม่ปลามัน
กบกับมันมันน้ำจนเหลืองปานน้ำข้าวปุ้น
กบกับมัน อืม แซ่บขนาด
เผ็ดก็พอดี
ได้กินข้าวง่ายอยู่บ่
เขาง่ายกิน
โตเกียวคิดว่าโอ๊ย มันเพิ่นหิวข้าวแล้วบ่บ่ได้กินข้าวง่ายบ่
แม่เพิ่นว่าเอ้ยมาห่ออันจำห่อส้มนี่ ก็เลยว่าเออโทรถามน้องก่อนลางเทื่อมีอาหารมาส่งว่ะ
อืม มาอยู่แล้วบ่โทรเช็กก็ได้
แม่เพิ่นชวนกินอันนี้ก่อนแล้วเพิ่นว่า
อืมเอ้ยเมียบ่อยากเด้ <laughs> อยากเปลี่ยนอาหารแล้ววะ อืม พออยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม
บรรยากาศ
ลมก็บ่แห้งนะ
อืม มื้อวานมากินแกงหน่อไม้กันเนาะหนาวแฮง
อืม หนาวแห้ง
กินกับใบบัวบกเด้อพี่น้องแซ่บๆหอม
อืม คักเด้อ
ว่าสิซื้อมาซุปหายังบ่มีเวลาซุปใบบัวบก
อืมผักกาดนี่ก็แซ่บเด้
อืม
อืม เฮ็ดแต่แนวแซ่บๆมาสู่กินน้องก็ได้พี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายเราจะเฮ็ดเป็นพวกแกง พวกแบบนี้นะ
อืม
ได้ซดน้ำรู้สึกว่ามีแฮงเนาะ
อืม
แบบนี้อะแซ่บถูกใจเลยพี่น้องเอ้ย
นะ
อย่าง
เต็ม10 ให้10เลยวันนี้
เอา เต็ม10ให้11เลยแล้ว
แม่นเลย
แซ่บแห้ง
โตเกียวเบิ่งอยู่
ยกโป้เลย
<laughs> ยกโป้
แซ่บ
แซ่บแซ่บ อาหารบ้านเฮานี่พี่น้อง แซ่บ
กับมักสมอ
อืม
กินกับผักกาดหินแซ่บ
ถึงจะไป อยู่ไทยดนแต่ก็บ่เคยลืมอาหารบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยคิดฮอดยาก
อืมเฮ็ดเอาะหลาม
อืม
มื้ออื่นเอาะใส่ บักไม้ไผ่
โอ้ยเฮานี่
จัดไปพี่น้อง
มีแต่แนวอร่อยเด้อบัดนี้
อืม เพราะว่าช่วงนี้นะเพิ่นดูดหนองหลายเนาะ
อืม
ดูดปลาขึ้นมาขาย
เพราะลาม ปลาข้อบ่ละ
ปลาดุก
อืม
ปลาดุกนา
อืมอืม
เพราะลามใช่
ยากเด้
ใช่ บังไม้ที่บ้าน
ใส่ข้าวเบื่อหลายๆเนาะ
โอรัวโอรัวได้เขาจะเฮ็ดเนาะ
พอดีเนาะ อืมหลวงพระบางเพิ่นเฮ็ด
แม่นเห็นอยู่หลวงพระบาง
อืม
ใส่ฮอดมะเขือ มะเขือนะเพิ่นต้มแล้วเอามาตำ
อืม
จำใช่
อืม
เออ
เพิ่นเคยเฮ็ดอันนั้นได้แม่เอ้ย
เฮ็ดตัวๆนะ
อืมเฮ็ดโอรัวน่ะ
แล้วก็ทอดออกมาหอมกรุ่นเลย
อืม
เฮ็ดแบบนั้นพี่น้องคิดยาก
อาหารหลวงพระบาง
เอ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็ สิพากันไปกินหลังไมค์ได้บัดนี้เพราะว่ายังอีกยาวนานพี่น้องเพราะว่าแซ่บแฮง
แซ่บแฮงพี่น้องบ่เลิกล่าง่ายๆเมนูนี้
อืม
สำหรับคลิปนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุกูสุคนกดไลค์กดแชร์และบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ
แม่น
สบายด
สบายดีเด้
สบายีดี
บ๊ายบาย
อ